ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมส่งเสริมการเกษตรได้รับรู้ถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จึงได้เกิดเป็นโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน One Stop Service ขึ้น โดยมุ่งสนับสนุนให้เกษตรกรสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุนการผลิตด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการวิเคราะห์ดินและใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินพร้อมทั้งพัฒนาศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนหรือศดปช.ที่มีศักยภาพให้สามารถดำเนินธุรกิจในการจัดหาปุ๋ยที่มีคุณภาพเพื่อใช้ในชุมชนสร้างความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองให้แก่เกษตรกร จังหวัดสกลนครได้ขับเคลื่อนงานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนในพื้นที่ 18 อำเภอ โดยจะตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์ให้ความรู้ด้านดินและปุ๋ย รวมถึงให้บริการด้านการตรวจวิเคราะห์ดินแก่สมาชิกและเกษตรกรในชุมชน และเพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนให้สามารถดำเนินงานในรูปแบบธุรกิจชุมชน
สำหรับเรื่องของ การใช้ปุ๋ยให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับ ภาคราชการนี้ก็จะสนับสนุนชุดตรวจวิเคราะห์ดินนะครับซึ่งชุดนี้ชุดตรวจวิเคราะห์ดินนี้ก็จะไป สามารถที่จะตรวจดินของพี่น้องเกษตรกรว่าดินในพื้นที่ของท่านมีความต้องการปุ๋ยตัวไหนแล้วก็ขาดแคลนตัวไหนหรือมีตัวไหนที่มีอยู่แล้วเพราะนั้นก็จะทำให้พี่น้องนี่สามารถที่จะใช้ปุ๋ยเข้าไปเติมใส่ในพื้นที่นี่โดย เป็นการลดต้นทุนด้วยในเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องปุ๋ย ทั้ง 18 อำเภอก็จะมีศูนย์จัดการดินปุ๋ยครบทุกอำเภอ ที่ให้บริการครบวงจรทั้ง รับบริการในเรื่องของตรวจวิเคราะห์ดินนะครับให้บริการผสมปุ๋ยนะครับมีการให้บริการจำหน่ายปุ๋ยที่ได้จากการผสมให้กับพี่น้องเกษตรกรในราคาถูกนะครับเป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้เป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ใช้ปุ๋ยที่ตรงกับความต้องการของดินก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตพืชด้วยนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับที่ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนทุกอำเภอทั้ง 18 อำเภอ
จากความมุ่งมั่นของเกษตรกรกลุ่มหนึ่งในการดูแลรักษาทรัพยากรดินในพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้คงความอุดมสมบูรณ์โดยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้ปุ๋ยอย่างถูกต้องมีปริมาณที่พอเพียงกับความต้องการของพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดสกลนคร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านม่วง จึงมุ่งผลักดันให้ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร เป็นต้นแบบในการต่อยอด โดยการดำเนินธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน
สำหรับกิจกรรมของกลุ่มดินปุ๋ยของเราก็ให้เกษตรกรในชุมชนได้มีความรู้ด้านดินและปุ๋ย ให้การตรวจวิเคราะห์ดินโดยชุดตรวจสอบในดินแบบรวดเร็ว แนะนำการใส่ปุ๋ยเบื้องต้นตามเทคโนโลยี แล้วก็รวบรวมความต้องการและจัดหาแม่ปุ๋ยให้กับสมาชิก ได้ใส่ปุ๋ยตามคำแนะนำกลุ่มของเรายังได้เชิญชวนสมาชิกแปลงใหญ่ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยใส่แม่ปุ๋ย NPK และเครื่องผสมปุ๋ยที่รับการสนับสนุนจากโครงการ เงินกู้ช่วยเหลือเกษตรกร ในรูปแบบธุรกิจชุมชน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ครับสำหรับค่าบริการทางศูนย์เขาก็ คิด การตรวจสอบดินกับตัวอย่างละ50 บาท การผสมปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินก็กิโลละ20 บาท และหากเกษตรกรต้องการเช่าเครื่องผสมปุ๋ย ทางศูนย์ของเราก็คิดกระสอบละ 30-50 บาท อีกทั้งทางศูนย์ของเรายังได้ระดมหุ้นละ100 บาทจากสมาชิกทั้งหมด52 คน และมีเงินหมุนเวียนจากการ จำหน่ายปุ๋ยให้กับสมาชิกแล้วกว่า 60,000 บาท ซึ่งเงินทุนในส่วนนี้ ทางศูนย์เราก็สินำกลับมาซื้อแม่ปุ๋ยเพื่อผสมปุ๋ย เต็มสูตรคุณภาพดีให้แก่สมาชิกได้ใช้
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลห้วยหลัว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ได้มุ่งเน้นให้บริการแก่เกษตรกร สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน สมาชิกแปลงใหญ่ สมาชิกศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และเกษตรกรทั่วไป โดยสามารถส่งเสริมให้ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินกับพืชหลากหลายชนิด ได้แก่ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง อ้อย ไม้ผล พืชผัก ยางพารา และปาล์มน้ำมัน เพื่อขยายผลการเกษตรที่แม่นยำ เพิ่มประสิทธิภาพ ลดต้นทุนการผลิต สร้างรายได้ และมีความยั่งยืนต่อไป
ครับผมในฐานะประธานศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ได้ทดลองใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินแล้วครับ จะเห็นได้ว่าการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินของเฮาน่ะผลผลิตเพิ่มขึ้นหลายรายจ่ายก็ลดลง ดังนั้นจึงอยากขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องหรือสมาชิกปุ๋ยได้ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน โดยสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ใกล้บ้านท่าน หรือว่าทางไลน์ทางเพจ Facebook หรือว่าที่ติดต่อ หมายเลขโทรศัพท์ 0986546316 ของศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนตำบลห้วยหลัวอำเภอบ้านม่วงก็ได้ รับรองว่าได้ปุ๋ยเต็มสูตรแน่นอนครับ ไม่ได้โม้ ตรวจวิเคราะห์แล็บ ตรวจวิเคราะห์เดือนหนึ่ง
ถามแน่จ้ะ เฮ็ดจั่งใดจ้า ตลอดไป ลึกส่ำใด
<laughs>